Smart Cab สายลุย วันนี้น้องน้ำพามาให้คุณลูกค้าแล้วกับเจ้าคันนี้ Toyota Hilux REVO Smart Cab สองจุดสี่ E เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel ปี สองพันสิบหก สีขาวคันนี้เลยแต่งหล่อให้ด้วย กระบะแต่งหล่อหน้า ROCCO นะคะ นี่เลยด้านหน้านะคะโฉมหน้าสีขาวมาพร้อมกับหน้า ROCCO นะคะ เรียกว่าสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของล้อน้องน้ำจะบอกว่า ตกแต่งมานะคะ พร้อมกับนะคะยางออฟโรดเลยทีเดียวนะคะ เป็นยางของ Maxxis นั่นเองนะคะ แต่งหล่อสไตล์ออฟโรดเลยนะคะคันนี้นะคะ ด้านข้างนะคะคันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะคะ ก็จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวกรอบโครเมียมให้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ มือจับนะคะก็จะเป็นโครเมียมนะคะ บันไดทางขึ้นนะคะ ให้เรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูนะคะในส่วนของ Smart Cab กันสักนิดนึงนะคะนี่ค่ะ บอกเลยว่าเปิดแคปได้กว้างมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาชมแบบจัดเต็มกันนะคะ เรามาต่อกันในส่วนของกระบะนะคะบรรทุกนะคะด้านหลังกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Smart Cab ตอนครึ่งนั่นเองนะคะ ในส่วนของกระบะบรรทุกนะคะ ก็จะกว้างขวางนะคะ สามารถบรรทุกของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญคันนี้สายลุยนะคะ โฟร์ wheel นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะบรรทุกหนักขึ้นโค้งขึ้นเขานะคะ ได้หมดจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ กันชนท้ายนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟทงไฟท้ายนะคะ เรียกว่าคันนี้นะคะพาไปลุยได้เลยนะคะอ่ะตามน้องน้ำมาในส่วนของรอบๆคันนะคะ คันนี้ตกแต่งสไตล์ออฟโรดนะคะ ได้แค่ยางนะคะ ก็เรียกว่าคุ้มค่าแล้วนะคะ มาต่อกันที่ภายในกันเลยอ่ะเปิดแคปให้ชมกันแบบกว้างๆเลยทีเดียวค่ะ นี่ในส่วนของแคปนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังเขาเรียกว่าสีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะคะ ด้านหลังก็สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ ท่านนะคะ เรียกว่าไม่ถึงขั้นคับแคบนะคะ สามารถนั่งได้สะดวกสบายเลยทีเดียวนะคะ มาในส่วนของด้านหน้านะคะ กุญแจนะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมทสองดอก และยังมีกุญแจสำรองให้อีกหนึ่งดอกนะคะ คันนี้นี่เรียกว่าโอ้โหครบเซตเลยทีเดียวเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านั่นเองนะคะ ระบายความร้อน ระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับคันนี้ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ แต่ว่าเหมือนที่บอกนะคะคันนี้เป็น โฟร์ wheel นะคะ โฟร์ wheel แบบออโต้นะคะ ปรับโหมดได้เลยนะคะ ขับง่ายแน่นอนนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ มือใหม่นะคะที่ฝึกขับ โฟร์ wheel นะคะ น้องน้ำบอกเลยว่าขับไม่ยากคันนี้นะคะ และในส่วนของคอนโซลหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องทรงเครื่องเสียงนะคะ ก็มีมาให้ครบนะคะ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ยู เอส บี อะไรได้หมดเลยนะคะ ช่ององค์ช่องแอร์นะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะถุงลมนิรภัยนะคะ มีมาให้ครบ เองค่ะ มาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ โอ้โห เปิดแอร์เย็นฉ่ำมากๆนะคะ กว่าที่จะมาในส่วนของพวงมาลัยได้น้องน้ำขอตักแอร์แป๊บหนึ่งก่อนได้ไหม อ่ะค่ะมาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะน้องน้ำจะบอกว่าคันนี้นะคะนี่มีในส่วนของปุ่มควบคุมนะคะ ระบบเครื่องเสียงรับสายวางสายนะคะ รับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ใครจะฟังเชื่อมต่อนะคะ เสียบสาย ยู เอส บี ยู เอส บี ได้เลยนะคะ รุ่นนี้อ่ะ four wheel นะคะ เรียกว่าเป็นระบบออโต้นะคะ ขับง่ายแน่นอนนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ว่าธรรมดาหกสปีดนะคะ รุ่นนี้ สองจุดสี่ ดีเซลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ ก็บอกเลยรับประกันการันตีนะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะ รหัสคันน้องคันหน้านะคะ มาเช็คมาตรวจสอบได้เลย ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เสรีไทยเรารับประกันนะคะ ห้องเครื่อง อี ซี ยู นะคะ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเลยทีเดียวนะคะ ก่อนที่ลูกค้ารับรถนะคะ เรามีการเปลี่ยนถ่ายเช็คนะคะ ในส่วนของของลงของเหลวนะคะต่างๆให้นะคะ เรียกว่าลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะฝากระโปรงนะคะ เดิมๆนะคะ ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวน้องหัวน็อตนะคะ เดิมๆของเขาก็จะมีโลโก้ของ Toyota อยู่นะคะ ทุกอย่างเดิมหมดนะคะ เรารับประกันและการันตีค่ะ สำหรับคันนี้ Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ อี เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะคะ ปี สองพันสิบหก เราขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น จองวันนี้รับส่วนลดทันทีเลยมูลค่า ห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นรีบโทรมาจองกับน้องน้ำได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งแปดแปดแปด ค่ะ